ศิลปินทุกท่านรอคอย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับน้องไรอันกาดบัณฑิตจำปาสินแชมป์ไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคสองร้อยสมัยครับ
เพราะรักในเพลงลูกทุ่งจะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำนาว มีเสียงเพลงขับขานเบิกบานเรื่องดมหรือว่าตรมเศร้าเป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา เป็นเรื่องราวที่คล้ายกับเราดังเงาบทเพลงคลายเงาให้ชีวิตมีหวัง เด็กไทยทุกคนล้วนเคย ร้องเอ่ยบางสักครั้งอันนี้คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปรียบประดังจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน ชีวิตของคนลูกทุ่ง แม่เก็บผักบุ้งริมนาพ่อพาฟืนลุงซ่อมรถไถพี่ชายขับรถกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคนปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงหรือฟ้าจะร้องกลืนกลืนเหนื่อยหนักแค่ไหนถึงล แต่ยังยืนแทบจะหายกล้ำกลืนเมื่อยินเพลงยอกยาว บทเพลงที่เคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงาปลอบใจ เราได้คลายความเศร้าฉันฟังมาแต่วัยเยาว์ฉันรักเพลงลูกทุ่ง เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหาให้คนที่จากลา บ้านเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องเมื่อไรมันใจอยู่ไกลกินดินกินฝนชื่นใจ ชานุรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับน้องของอิงแล้วก็เพชรบ้านแพงแล้วก็ของไรอันด้วยนะฮะสวัสดีครับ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 
สวัสดีน้องไรอันนะครับมายามเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะให้พูดความรู้สึกบนเวทีที่ครั้งแรกที่มาขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับ ครั้งแรกครับ ครับ ตื่นเต้นและขาเก่งมากขึ้นในไฮดรอลิกขึ้นมาเนี่ยครั้งแรกในชีวิตเก่งมากโยกด้วยขาสั่น
ครั้งแรกในชีวิต และวันนี้แม่ๆมาเยอะด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณมากฮะนะเดี๋ยวไปทักทายกันนะฮะ แล้วก็ คือไม่เคยไปงานไหนที่ว่าข้างหลังเวทีมีคนเยอะขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวซุ้มนี้แต่งชุดซุ้มนี้แก้ผ้าซุ้มนู้นอ่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ไม่ต้องพูดถึงก็ได้
ไม่ต้องพูดขนาดนั้นโอเคเขาก็แต่งตัวกันเขาแต่งตัวกันอย่างนี้ดีกว่าแต่งตัวกัน
<laughs> เดี๋ยววันนี้น้องไรอันนะครับมีโอกาสมาหยามหลังเวทีหยามหาฟังฟังภาษาอีสานออกบ่
พอพอฟังออกครับพอพอกระเทิน
พอฟังออก <laughs> พอดีมีโอกาสได้ featuring กับลูกสาวหลาคอยนะครับกับน้องอุ๋งอิงและตอนนี้
ครับ
หนึ่งล้านกว่าวิวแล้ว
หนึ่งล้านแล้วครับ
นะครับกับใครยุ้งข้าว
ครับ
กับน้องไรอันแชมป์ที่ไม่มีใครสู้จนว่า ขออนุญาตวางใหม่ เออแชมป์สองร้อยสมัยพี่น้องครับบ่ธรรมดาได้พี่น้องเนาะนะครับพี่น้องทางโคกสูงอ่ะไม่พูดอะไรกันมากเดี๋ยวเราก็คุยกันต่อกับผลงานเพลงนี้ครับที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากเลย
<laughs> ครับ ครับผม ครับผม ต้องคุยกัน ครับ ครับผม
ในโลกโซเชียลและขาดคู่ไม่ได้
ครับ ต้องมีคู่ด้วย
ต้องมีคู่ด้วยอ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับกับสาวน้อยคนนี้ครับที่จะร่วม
ครับผม
featuring บนเวทีแห่งนี้ถือว่าเป็นเจ้าภาพ
ครับผม
แขกมาเยือนนะครับน้องวรันอ่ะกับผลงานเพลงนี้ครับหมอดู
หมอใจครับ
หมอจ่ายครับ
เล่นมากไม่ได้นะเดี๋ยวลืมเนื้อเดี๋ยวลืมเนื้อ ขอบคุณครับครับ
น้องอุ้งอิงมาฝึกงานแต่สิบวันอยู่ร้านขายของมีชายหลายคนเพียงมองจึงอยากลองผูกดวงไม่ห่วงใจ
ปวดดวงชะตาทันทีความรักดีหนูจะมีโชคใหญ่ อ่ะบอกหมอมาว่าแต่ละคนเป็นใครแล้วคนที่ใช่ไม่นานคงได้ใช้งาน
พี่สมชายเป็นหนึ่งคนเขาขับวนเพื่อส่งอาหารไรเดอร์ผู้ชำนาญการส่งตาหวานกับ คิว อาร์ โค้ดมา
เขาเก็บเงินค่าส่งแพงไหมถ้ามีน้ำใจก็ควรให้ฟรีถึงปีหน้า
ตอนอยู่ลำพังช่วยแบกทั้งหลังขึ้นหลังคาแถมยังจ้องตาตอนสตาร์ทเครื่องยนต์
ดูพื้นดวงน่าห่วงยิ่งนักพอหมอคอทักรักนี่ไม่น่าทน <laughs> เอาใหม่ลูกชาดาดาดา
เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มา
พี่สมพลคนหล่อลายวินมอไซค์นั่งมาวันนี้บอกไป ให้มาตีสี่ฉันแสนดีไม่มีเสียงาน
เขาเก็บเงินค่าวินบ้างไหมถ้ามีหัวใจก็ควรรับฟรีถึงบ้าน
ไม่พูดไม่จาแต่ว่าน้ำใจเจือจางเข้าหัวโบราณให้ดาวน์โหลดแอปก็ไม่เป็น
ดูพื้นดวงน่าห่วงเช่นกันไม่ใช่คู่ขวัญรักคงกระสานเซ็นราศีชงมันบ่งให้เห็นหากเลือกมาเป็นคู่ครองคงมองมัว
หนูเขินพี่ไรอันมากเลยนะแม่
พี่พี่ก็ตื่นเต้นนะเอางั้นช่วยกันประคองให้จบเพลงก่อน
หมอช่วยทายอีกหน่อยนะ หนูอยากหาว่าใครเป็นคู่ชัวร์
อ๋อมีหนึ่งคนลักษณะตรงตัวเขาพันผัวใกล้ๆกับน้องนาง
เอ๊ะแปลกใจทำไมหนูไม่รู้
ลองนึกดูว่าใครที่อยู่ไม่ห่างปีเกิดไม่ชงดวงก็สมพงทุกทางทรัพย์สินมีบางแต่งกับพ่อหมอคู่ใจ
คุณหมอดูคิดดูยิ่งนัก
ฟันธงทายทักว่ารักนี่ดีกว่าใคร
แล้วพระหมอดูคิดหนูเท่าไร
อยากดูวันไหนให้ฟรีตลอดเลย
ดูเพื่อนดวงนะห่วงยิ่งนัก
หมอดูคลั่งรักทุ่มไปทั้งใจ ไปเก็บไว้ไหนเก็บได้เท่าไรยกให้หนูหมดเลยอ่ะคนละแผลไม่เป็นไร ขอบคุณครับนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กระท่อนกระแท่นแบนนะฮะ
ไม่เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอกันครั้งนี้ครั้งแรกนะครับหลังจากอยู่ที่ห้องอัด
ครั้งแรกครับ หนุ่ม
เป็นครั้งครั้งแรกของเวทีนี้แต่ว่า
ใช่
ในห้องอัดในเวิร์กพอยต์เจอกัน ทุกครั้งเลยค่ะ
ครับ แล้วก็วันนี้ร้องสดด้วยกันครั้งแรกด้วยนะฮะก็ ผิดพลาดเป็นเรื่องปกติฮะก็อาจจะมีอายกันบ้างนะครับ <laughs> แต่แต่ผมกับน้องจิวๆอยู่แล้วไม่เป็นไรครับวันนี้ครั้งแรก
ธรรมดาน้องอุ๋งอิงถ้าถ้า
เอาเอาน่ารักไว้ก่อน
น้องอุ๋งอิงลูกสาวลูกสาวล่าพ่อใหญ่โจเนี่ยถ้าเจอหนุ่มหล่อๆแล้วก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
นะดี
เอา
จะตื่นเต้นหน่อย
งั้นก็แปลว่าเราหล่อ
พ่อ
ใช่
พ่อพ่อเบิ่งหน้าแล้วเลย
เอากับพ่อหูจักใจอีหล่าเนาะ
แม่นบ่แม่แม่นบ่จ้าใช่ไหมคะแม่
อ่า
น่ารักมาก มารอตั้งแต่สี่โมงแรงวะสัน
สี่โมงเย็นจ้ะ
สี่โมงแรงสี่โมงเย็น
อันนุกกะว่าไทยบ่ของได้แม่พ่อได้แต่อีสาน
บ่เป็นอย่างพี่ไรอันและแม่แม่ของพี่ไรอันเพิ่นก็หูจักอยู่
ใช่ พี่ก็เว้าอีสานบ่ค่อยคล่อง
เดี๋ยวอุ๋งอิงเดี๋ยววันหลังเชิญพี่ไรอันกับคุณแม่แม่ขึ้นไปอีสานเฮาสิได้เป็นภาษาเฮาเต็มๆเลย
แมนค่ะ
ได้เลย
เออลงมาทางสาแก้วยังกำกึ่งอยู่
ก้ำกึ่งครับก้ำกึ่ง
เออยังกำกึ่งยังลูกครึ่งอยู่
แม่ นี่ขับลงไปเจ็ดสิบสองโค้งแล้วกว่าจะมาถึงที่นี่นะฮะ
อ๋อ
คงเยอะมากแล้วขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนปสมบใบไม้นะครับแปดสองแปดหนึ่งกรุงเทพขยับรถด้วยนะครับลงท่านรถสหจะ
ครับ
จะเข้าหรือจะออกนี่แหละนะครับ
ครับผม
เรียนเชิญอ่ะยกเวทีนี้นะเดี๋ยวให้น้องอุ๋งอิงลงไปแต่งตัว
ค่ะ
ได้ฮะ
ยังไม่ถึงช่วงคอนเสิร์ตของนางจากน้อยสิขึ้นมาพี่น้อง
เดี๋ยวให้พี่ไลอันพาแม่แม่
จ้ะ
เอฟ ซีแฟนคลับ
มวนกันเนาะค่ะเนาะแม่เนาะ
จ้า
ม่วนกันก่อนใช่ขอบคุณน้องด้วยครับคนเติมมือให้
เอาปรบมือให้น้องอุ๋งอิงของเราด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องหน่อยฮะ
วัน
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
นี้ถือว่าพี่ไรอัน
ครับ
ะ
มามาเยือนนะครับและยกเวทีช่วงนี้ให้กับน้องไรอันเลยนะครับ
ขอบคุณครับลูก มาเยือนฮะ ได้ครับขอบคุณมากฮะอ่ะเดี๋ยวไปกันต่อครับกับยายแลม แม่ช่วยร้องหน่อยนะ หนูเพิ่งซ้อมวันนี้นะแม่ มาขอบคุณครับ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับ ขอบคุณจ้ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยายแหลมมีตอนสาวๆผิวขาวตากลมสมใจ ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไป อายุแก่ได้ไว้จ้าพอดี พอทุ่มตรงก็แต่งองค์เยื้องกายชักแถวเรียงรายไม้ไปดูของดี ลมหนาวพัดมายามราตรียายแหลมโซพี่ก็ออกมาที่แท่นรำ ชีวิตยายแหลมนั้นนา ต้องพึ่งพาเสียงเพลงน้อมนำ ฟังแกเล่าความหลังยังจำแกสู้ทนทำเก็บงำมาหลายปี ทุกคืนต้องออกมายืนระเรงอะไรรำทำเพลงด้วยในจังหวะดีๆ มียังยายสายเอวก็มีสายที่ขวาที่จะคืนละกี่กะตา โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ละนาย คนสวยส่งเสียงหน่อยเร็ว บัดนี้ยายแหลมแก่แล้วผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเดียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ ดัดแปลงการเจ้าแววสาใจถ้าจะดูก็ไปที่พัทยาพัดพง ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอบคุณครับ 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 บัดนี้ยายแหลมแก่แล้วผมยาวสีขาวเก่าจัง หมดเดียวแรงเฝ้ารังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ ดัดแปลงการจะแววสาใจถ้าจะ ดูก็ไปที่พัทยาพัดพง ขอบคุณนะ กับยายแลมนะฮะผ่านไปครับขอบคุณมาลัยด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับจ้า ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ ไฟแรงมากโบท็อกฟิลเลอร์ละลายหมดแล้ว ขอบคุณนะขอบคุณมาลัยด้วยครับนี่ฮะก็เป็นค่าฟิลเลอร์ค่าโบท็อกของหนูนะแม่ขอบคุณครับ ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ได้ครับได้ครับมา อ่ะเดี๋ยวสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะฮะเป็นเพลงช้าๆครับ จือบอครับจือบอ ขอบคุณครับ คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบน้ำส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่ดนบ่นานก็หักเขาเก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนาเงืดหัวใจ เป็นจึงได้ละที่นี่เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องให้น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหัว ได้เป็นคนแค่ตั้งแต่บ่ทันบอกหักได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาสารย้อนหัวใจแหลกลา ปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเบื่อเอาใจไปหามุงเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอว่าจือบอ ว่าจือบอหัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ เป็นจึงใดและที่นี่เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจสุดท้ายเจ้าของได้นั่งห้องไห้น้ำตาไหลเพราะปานฟ้าหู ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาอสานย้อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเบื่อเอาใจไป เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เฟียวบอกเจ้าของคำเดียว ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสารย้อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อเบื่อเอาใจไปหามึงเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใครใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า
อ่ะนะครับขอบคุณครับน้องไรอันนะครับที่มาเยี่ยมสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะมีอะไรจะฝากลูกนะครับกับการติดตามและผลงานในชุดต่อไปหรือติดตามน้องไรอันได้ที่ไหนนะครับ
ครับ ครับ ครับผมทุกวันจันทร์หนึ่งพฤหัสครับหกโมงเย็นครับไม่หมดหนี้ฮะแล้วก็ผลงานเพลงล่าสุดตอนนี้คือหมอดูหมอใจแหละครับฝากไปปั่นวิวให้ด้วยนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะ ก่อนที่จะไปหลังเวทีขออนุญาตถ่ายรูปรวมสักนิดหนึ่งถ่ายรูปเซลฟี่ย้อนหลังไปหน่อย
อ่ะได้มาลูกมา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 เลยมาเลยทีมงาน
นะฮะ มามา
เออ แสงไหมครับพี่เบ้นขอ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 ปิดแสงตรงนี้หน่อยเดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปถ่ายภาพกับร่วมกับผู้ชมมาร่วมยกมือด้วยกันยกมือด้วยกันนะครับอ่าทักทายเดี๋ยวภาพสวยๆนะครับกับน้องไรอันนะครับแชมป์สองร้อยสมัยใหม่หมดนี่
ขอแสงหน่อยฮะ
หมดธรรมดาพี่น้องครับอ่ะยกมือทักทายอ่ะกล้องไปแล้วเด้อ ทางหุ่นนะครับ พี่น้องทั้ง โคกสูงพี่น้องทั้งสายแก้วนะครับวันนี้
อ่า
ดีใจครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องขอบคุณน้องไรอันกาดบัณฑิตนะครับพร้อมทีมงานนะครับวันนี้มา หาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับโอกาสหน้าถ้ามีหรือชิวว่างหาชิวว่างยากหลายพี่น้องเนาะนะครับกับน้องไรอันขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงครับของ เอฟ ซี แฟนคลับทั่วโลกของสาวน้อยเพชรแพงนะครับและ เอฟ ซี ของน้องไรอันนะครับวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบพระคุณพี่น้องสู้ผู้สุคนพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายใน นี่มุมสวยๆนะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรแพงขอบคุณพี่เบ้นขอบคุณทีมงานอีกครั้งหนึ่งนะครับมีอะไรส่งท้ายไหมลูก มีอะไรพูดฝากส่งท้ายแม่แม่
ก็ขอบคุณขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับให้กำลังใจกันในวันนี้นะฮะขอบคุณพ่อโจด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานเพชรบ้านแพงทุกคนเลยฮะเดี๋ยวรับชมโชว์กันต่อเลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับปรบมือนะครับให้กับน้องไรอันนะครับการบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งนะครับกับแชมป์ไม่หมดหนี้เสี่ยงโชคสองร้อยสมัยอ่ะเดี๋ยว ตามตามสบายนะลูกตามสบายด้านหลังเวทีนะครับมือนี่มีโอกาสมายามพี่ยามน้อง เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยแพง